ด้วย
เขาอาจจะนำโชคลาภทางด้านการเงินการงานมาให้เนาะ
ถูกต้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์พิมพ์ค่ะ
โหราวิวัฒน์ อาจารย์ปรางค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน 2566 เวลา 21:02 น.นะคะได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าแสดงอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง
ดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งองค์ความรู้ วิชาการ การวางแผน การศึกษา การขยับขยายเติบโต การได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ความยุติธรรม ความโชคดี และความอุดมสมบูรณ์ ตัวแทนของอาชีพที่ต้องถ่ายทอดความรู้ อาชีพที่ให้คำแนะนำ คำปรึกษา กิจการจากต่างประเทศ นักโหราศาสตร์และโหราจารย์ค่ะ
การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของดวงชะตาชาวราศีตุลค่ะสามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและชาวราศีตุลได้เลยค่ะ หากอยากทราบดวงชะตาแบบส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
แคปชั่นของชาวราศีตุล
มีคนมาให้เลือก
มีคน มาให้เลือก เราจะแบ่งการทำนายออกเป็นเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ควรระมัดระวังนะคะ
เรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีตุลมีอะไรบ้างคะอาจารย์พิมพ์
เรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ถึงเวลาโดดเด่นของเขาแล้วพฤหัสย้ายมาเนี่ยเขาคนราศีตุลหลายคนก็รอ
ค่ะ
ที่เป็นนักพยากรณ์ที่รู้อ่ะก็รอเวลานี้แหละให้ดาวพฤหัสย้ายมาเพราะว่ามันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเขาคราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าเรื่องที่โดดเด่นอ่ะมีเรื่องอะไรกันบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
ตามแคปชั่นที่เราบอกไว้เลยว่ามีคนมาให้เลือก คนโสดมีโอกาสได้เพื่อนเป็นแฟน
อ่า
หรือ มีโอกาสที่แบบเหมือนเพื่อนอ่ะจะแนะนำคนดีๆ คนที่ใช่ที่ถูกใจเข้ามาขายขนมจีบเข้ามาเสนองานเสนออะไรก็อีกเรื่องนึงแต่ยังไงก็มีทางเลือกในเรื่องของคนตรงนี้นะคะค่ะแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะเข้าอกเข้าใจกันดีมองอะไรไปในทิศทางเดียวกันนะคะส่วนในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีเพื่อนพี่น้องมาชักชวนทำธุรกิจหรือหาโครงการงานมากมายเนี่ยมาเสนอให้เรานะคะ
อ่า ค่ะ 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 อ่า อืม ว้าว
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมลงทุนทำตรงนั้นด้วย
โอ ดีเลยนะ
ก็คือเราเรียกว่าคัดได้เลยนะคะมันก็คือคงไม่ได้มีมาแค่โครงการเดียวแน่ๆอาจจะมีพี่น้องมีเพื่อนมีอะไรเนี้ยมาเอ้ยลองทำอันนี้กันไหมเราทำอันนี้กันดีไหมเนี่ยเขาทำอันนี้แล้วรุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะอ่า
เนี่ยมันมีโอกาสมากมาย
อ่า
ทีเนี้ย คุณจะรู้ว่าคุณจะทำได้หรือไม่ได้หรืองานเนี้ยเหมาะกับคุณหรือไม่เนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องเช็คดวงนิดนึง
อ่า
ว่าตัวเองทำเกี่ยวกับอะไรดี
อ่า
ในดาวการงานของคุณเนี่ย มันมีดาวอะไรโดดเด่นที่แบบ ทำแล้วปังทำแล้วรวยคุณจะได้เจาะไปเลยว่าคนที่เขามาเสนอเนี่ยมีอะไรเกี่ยวกับตรงนี้บ้างแล้วคุณจะเช็คอย่างนั้นได้คุณก็ต้องเช็คดวงกับพวกเรา
ค่ะ หรือ อ่า
แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบปะเพื่อนใหม่หรือสังคมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าเป็นช่องทางใหม่ๆว่้าว
ใช เมื่อมันเป็นช่องทางใหม่ๆเนี้ยบางครั้งอ่ะเราก็ไปดูว่าช่วงนี้มันมีอบรมธุรกิจอะไรมีใครเขาทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราไปร่วมฝึกอบรมหรือไปร่วมฟังสัมมนาไอ้ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะได้
อืม ค่ะ
connection อะไรมาตรงนั้นก็ได้ด้วย
หรือเขาอาจจะนำโชคลาภทางด้านการเงินการงานมาให้เนาะ
ถูกต้องค่ะเรานอกจากจะมีโอกาสเข้ามาหาเราแล้วเราควรหาโอกาสให้ตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็เป็นเรื่องดีๆเรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีตุล
ค่ะอืมเป็นช่วงอืม ของ ค่ะ
นะคะค่ะแล้วเรื่องที่ควรระมัดระวังของชาวราศีตุลมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาฟังอาจารย์ปางแนะนำกันนะคะ
ค่ะชาวราศีตุลนะคะที่เรื่องที่ควรระมัดระวังนะคะคือ คนที่เข้ามา <laughs> อาจารย์พิมพ์เขาเรียกว่าคนเข้ามาขายขนมจีบมากมายนะมีทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะ อันนี้จะดีสำหรับคนโสด
ค่ะ
<laughs> แต่มันไม่ดีสำหรับคนไม่โสด นั่นเลยที่บอกอ่ะอาจจะมีการเขาเรียกว่า คบหาหรือติดต่อในเรื่องของการงานการสังคมก็ต้องมาระวังคนบุคคลที่3ที่จะเข้ามาในชีวิตเราที่มันจะทำให้ก่อเกิดปัญหาเขาเรียกว่าการมีปัญหากับคู่ของตัวเอง
บางครั้งเขาอาจจะมาแค่มาติดต่อเรื่องงานเรื่องอะไรแล้วเขาจริงๆเขาก็อาจจะแอบชอบเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
สิ่งที่เราควรจะต้องระวังคือเราต้องหนักแน่นไม่ไปเผลอไผลไปกับเขาไม่ไปอห่อหมกด้วยเราก็จะได้ไม่มีปัญหากับคู่เรา
หนักแน่น ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องและสำหรับคนโสดก็ต้องด้วยอาจารย์พิมพ์มีคนเยอะแยะมากมายเลย
อืม ค่ะ
บางคนที่เข้ามาโสดก็โอเคไปพิจารณาแต่บางคนไม่โสดแต่มาจีบอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
ปัญหาแน่นอนถูกต้องไหมเรากลับไปเป็นมือที่3ของครอบครัวคนอื่นเขามันก็ไม่ดีถูกต้องปะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาเราต้องสแกนหรือเขาเรียกว่าคบยาวๆดูนานๆอีกเรื่องก็คือคนที่เข้ามาติดต่อสื่อสารกับชาวราศีตุลเนี่ยอาจจะเข้ามาเพราะว่าผลประโยชน์ก็ได้อาจารย์พิมพ์
ค่ะ อืมค่ะ
เขาเรียกว่าพอเห็นว่า หมายถึงว่าเข้ามาแล้วแต่ก็หวังผลประโยชน์กับชาวราศีนี้เนาะ
อือฮึ
นั่นเลยเพราะฉะนั้นคุณไม่อยากที่จะเป็นผู้ที่เสียเปรียบหรือต้องมีปัญหาคุณก็ควรที่จะเขาเรียกว่าเฮ้ย ศึกษาหรือวิเคราะห์ ให้มากหน่อยกับคนที่เข้ามาในชีวิตตัวเองหรือเข้ามาติดต่อสื่อสารหรือเข้ามาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานอะไรก็แล้วแต่มันแฝงด้วยผลประโยชน์ได้ด้วยค่ะอาจารย์
สิ่งที่เขาคุยเนี่ยมุ่งเน้นไปด้วยเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยมาลักษณะหาผลประโยชน์ต่อเราหรือเอาผลประโยชน์มาให้เรา
ถูกต้องนั่นเลย ถ้าเอาผลประโยชน์มาให้มันก็ดีแต่เพราะชาวราศีตุลมันก็จะมีคนที่มาหาผลประโยชน์ด้วยเช่นกันอีกเรื่องหนึ่งของชาวราศีตุลที่จะต้องระมัดระวังก็คือเพื่อนใหม่สังคมใหม่อาจจะทำให้เราห
หลงไปกับเขา
ลงไปกับเขาหรือบางทีไปหลงกับคำพูดเขา ข้อเสนอเขาเนาะ
อ๋ออย่างนี้ก็โดนหลอกได้สิคะอาจารย์ปาง
ทำให้ มีเกณฑ์โดนหลอกหรือโดนเอาเปรียบได้เช่นกันเพราะฉะนั้นชาวราศีตุล
มีสติ
ต้องมีสติและก็กลั่นกรองหรือวิเคราะห์ให้ดี
และท้ายนี้นะคะอาจารย์พิมพ์ขออวยพรให้ชาวราศีตุลนะคะ มีอะไรเข้ามาให้เลือกเยอะแยะแล้วก็เลือกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ตัดสินใจเลือกไปเป็นเรื่องที่ดีทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องลูกน้องบริวารเรื่องครอบครัวสำเร็จทุกเรื่องค่ะ
อาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลนะคะ ขอให้คุณ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะหรือมีสิ่งใดเข้ามาในชีวิตก็ขอให้ทุกอย่างผ่านราบรื่นค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกส่วนตัวนะคะ ติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ ร่วมสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดขอบคุณทางช่อง YouTube และส่งดาวให้ทางช่อง Facebook ให้เรานะคะ
อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะสามารถแนะนำมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ